ขอใช้มือได้ไหม
วันนี้เป็นหนึ่งวันเลยนะคะ ที่กิ่งไม่มีกล่องข้าวให้แฟนค่ะ วันนี้ก็เลยจะพามาทำเมนูแซ่บๆให้แฟนทานนะคะ และวัตถุดิบที่กิ่งจะใช้วันนี้ก็จะมีปีกไก่พริกหอมกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ กิ่งเอาพริกหอมกระเทียมข่าตะไคร้นะคะ ไปปั่นหรือว่าถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นสามารถใช้ครกตำได้เลยนะ เมนูนี้จะนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้กิ่งจะตุ๋นในกระทะแบบนี้เลยค่ะ เทเครื่องทุกอย่างที่เราปั่นหยาบๆเมื่อกี้นะคะ ลงไปโปะบนปีกไก่แบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าสะอาด2ถ้วยค่ะ กิ่งจะใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ หลังจากนั้นปิดฝาแล้วก็ตั้งเวลาที่เตา 40 นาทีนะคะ ถ้าใครไม่มีเตาที่ตั้งเวลาได้แบบของกิ่งนะคะ สามารถตั้งเวลาที่โทรศัพท์ได้เลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ผักชีลงไปค่ะ จริงๆต้องใส่ต้นหอมด้วยนะ กิ่งลืมซื้อต้นหอมเข้ามานะคะ ก็เลยใส่แค่ผักชีลงไปค่ะ
อร่อย โคตรเปื่อยอ่ะ มาก